ฉันคิดว uh, okay. mm ่า hmm. ค okay. well, ุณกำลังกินไม่ใช oh. ่คุณกำลังเล่นกับรถของคุณโอเควิลส์ทิวัสโซเฟียฮัลโหลคุนหมิงฮัลโหลอาฮัลโหลชัยยังฮัลโหลอาฮัลโหลมิกกี้แล้วก็มิกกี้ด้วยฮัลโหลมิกกี้ เฮลโชยย n g ฮ่าว a สเยสวิ่งดีโซฟเฟียอือดวยเซฟเฟียทไฮโีวนกูซี w yes. yes. h uh, oh, well. a uh, do y เซียนิดหน่งเฮลโลนีชอาเปิดไมค์ซีเยู่มค์เซฟเฟีย Oh, hello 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 hello, hello. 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 Oh, teacher yums at the beach today she's at the beach today i had you be at the beach today very nice <laughs> who is there oh look at look quite look quite ลูกแก้ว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 เราได้เคยยังลูกแก้ว yes เออลูกแก้วน่าจะไม่น่าจะไม่ได้ต่อต่อใหม่ไหมเนาะเออไม่ได้ยินเสียงไม่อเบรลี่เอาเสียงเออคอนเนคเต์อออะเดียลดอนอ๋อน้อง oppo a 93นี่คืออะไรนะที่จะจำไม่ได้แล้วจุ่มจุ่มอะไรครับนี่ถุง ต้องยี่ถกใช่ไหมครับโอเคีด okay. ID I see ID. s ID ยี่ถกโอเคคือ thank you ขอบคุณครับ Alright let's sing the Hello Song นะรับ Yes let's sing the Hello Song put your hands up One ันธอต Hello my friends Hello Hello my friends Hello hello my friends hello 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 my friends hello hello to you now I see you now ah you now okay หรืออ oh, ่านเห็นดูซีที่เช่มีอะไรมาสองวันนี้อ่านซีเต็มคำตอบไปนะที่เช่ถามถามนะ w i l l ask you what you do อะไ ห้ซะห้วะฮ่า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 ่าฮาดูกันาฮ่าฮ่าย่าดูาฮ่า่าฮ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 ่ได่ยินแล้ว่ Kosball. Okay. Ah, so. oh, uh, activity, yay. Ah, lesson eight. Don't listen to what you pack on the nine Is it? Oh yes, yeah. look, lesson eight. K3 activities, lesson eight. Mm-hmm. โ e เค t s hey, s t ิแ t ้ t เร the q u ถ s t i o n าจะถามอะไรฉันจะมีคำถามนะเดี๋ยวคำตอบไปเลยนะโอเคโอวอ a ส s ทิดเจส์ควอชเช่นทิดเจส์ควอช i ช่น h อ o าว d ล์ด ถามว่า uh, how old are you อายุเท่าไรโอ้อยากบอกเด็เจอ่อมัย how are you, oh, yeah. how old are you? look at all these numbers one two three four five six seven eight nine ten one two three four five six seven eight โอ้โหมีตั้งถึงเลขสิบเลยนะเลขสิบเลยนะแต่เราอายุเท่าไรนะ who's this oh oh on ้ uh, right. um, I am t i v e คุณคุ n e t o t h r e o u r five ไอเออคนไหนบอกว่า I am five years old ฮโอเคค่ะ one two three four five four five four f i e o u r i v e f o a five four five four i v e f o u f i e f r f o u r o r f u r i v e i v e f o u i v e i v e v e f o five four o u i am แอนะแอโอเคคนไหนอยากตอบอียกมือยังคนนี้อายุเท่าไหร่ดูสิโฟเยโรหรอป่ะคนนี้สี่นะตอบเโอ่านน้องอายวันแอนเซอร์น้องอายคุณเมงอ่านปากเตอร์เฮ้ยแอนซิกเยอโอนแอนซิกเยอโอนรง Kệch <coughs> quá, À. Yeah. Or, you want to answer, new. I am five years old. Five years. Five. Five. five years old. Years old, years old. You. How old are you? Coming, raise hand. Coming. How old are you? คนหนิงตอบไปแล้วยังเลยก็ได้นะเว One two three four five six seven eight nine ten ten How old? คุณ y นิง u e s f สวดีคุณหมิงล่าคุณหมิงเอาเอาเอาไปเดียวเออเบรกเกอร์เกดว่าเกอ่ะควร to answer คนอหนอยากพูด How old are you จะไป ask ออนรักพาพี่พี่ออนาั a พาไปโอ้ไปเ I อะโอ้พูดดิพูดดังๆเลยนะ I 20เโเคอ5แต่ว่ามีกี่แอร์5ยี่สิบอาใคไม่ตอบอีกคสลยออมนไหนมีไหมมีไหม้าลองดูแก้วสิลูกแก้วโซเฟียหลาโซเฟียบอกเไยๆสีลูกแก้วสอกยางไอแอนเท่าไหร่เลอ โซเฟียตายหรอแอมเท่าไหร่ต right. right. uh, like right. Th ่อไปไอตัวคำตอบครับเชื่อเราอยู่นะอ่ะลูกแก้วขับตอบก่อนแล้วลูกแก้วเวลาให้เรียนให้ฟังให้ฟังไม่ตอบไม่ได้แอมอะไรเอ่ยไอแอมลูกแก้วอ่า ชมพูต่อไปยูอ่ะชมพูมนชมพอชมพู่อนเคเกก่งมากชมพูโอเคอ่ะเดี๋ยวันนี้ปิดไมนะโอเคจะปิดไมก่อนนะโอเค let's go one t w ค oh เค o k it's counting for we count Six, เอาเรามานับพร้อมกันดีกว่าสิจะได้จำได้ One One m ับหน e อด Two อาัตตอนับที่บ้านเลยนะ What's next What's next อะไเอ่ย What's this next number ใครใครตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยอะไรอย่าพึ่ง <Three. S 1> รีอะไรฝรีเลขต่อไายใครตอบได้ตอบเลยนะ